วรรค์สิ่งสำคัญคือกำลังใจครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เสียงปรบมือให้กับหมอลำนุกธนดลนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ หมอลำโบราณย่านเพิ่นว่าไม่ทันสมัย เอ้ยไปใส่ไปใส่ มาเอา อาจารย์นรตีลงศูนย์ใหม่ไหมนะครับ หมอลำโบราณย่านเพิ่นว่าไม่ทันสมัย ก็แล้วแต่ตามใจ บ่ขวางทางบ่ขวางเจ้าดอก วาสนาเตาคอยหืดคอยค้านเท่ามันกระจอก อายคน
ร้องได้สามคำกันแล้ว
กระจอก บอกได้สามคำ ก็แล้วแต่ ขอบคุณหลายๆครับหมอลำทั้งหลาย
แล้วแล้วก็ไหลไปเรื่อยเลยเนี่ย
นั่นไงนั่นไง
สายันน้อยๆรักสายันน้อยๆขอให้รักนานๆ
เอา
โอ้ ดีใจมากนะครับฮะ
ขยับไปทางนู้นหน่อย
ใครไปทางนี้
ขยับพอไหมขยับพอไหมเชียร์ ไปทางไหนอีก สายสายใส่อีกนิดใส่อีกนิด พอหรือยัง พอไหมพอไหมเชียร์หรือต้องถอยหางมากกว่านี้เนี่ยฮะ เอาไปอีกเหรอ
ครับผม วันนี้ อันนี้เอาความรู้สึกจริงๆของนุกนะที่นุกเลือกเพลงสามเพลงนี้มาร้องนะครับ จริงๆแล้วมันเป็นเพลงในหมวดหมู่ที่นุก เคยเอามาเอาเอาไปประกวด
อ่า
เวลามีงานวัดหรืองานอะไรสมัยสมัยก่อนเงี้ยแต่นุกไม่เคยได้รางวัลหรอกนุกก็จะชอบไปประกวด ที่สามก็ยังไม่เคยติดหรอกส่วนมากจะได้ขวัญใจ ขวัญใจแม่ยกอันนี้คือรางวัลประจำที่ได้เลยจะได้ขวัญใจแม่ยกคือ คนเขาชอบในในในไลฟ์สไตล์แล้วก็ใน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 ลุคที่เป็นเราอ่ะเรา
อ่า
พูดเล่นอยู่หน้าเวทีไงเขาให้ไปประกวดนิ่งๆยืนรอเรือรอลิงชัดเจน
อ่า
แต่เราไม่ชัดหรอก
โอ้ย
คือผมไปเอามาลัยหน้าเวทีอ่ะ อ่า
ก็ได้เท่ากับเออก็ได้ก็ได้เอ้าจะส่งได้หรอกไง แป๊บ
ไม่ใช่มุกก็เอาจริงแล้วผมมีความสุขมากวันนี้ที่ผมได้ร้องเพลง
ครับผม
เพลงแบบนี้นะครับ
ก็
ไม่ว่าจะเป็นเพลงขอบคุณแฟนเพลงด้วยแล้วก็ขอบคุณแฟนเพลงนี่เป็นเพลงที่นุกนำมาเพราะว่านุกนำมาขอบคุณพี่พี เอฟ ซี ด้วย ถ้าไม่มีพวกคุณก็คงไม่มีผมในวันนี้ขอบคุณที่ให้โอกาสผมได้ได้เดินได้ยืนบนเส้นทางที่สวยงามขนาดนี้แล้วก็คอยปกป้องคอยดูแลผมตลอดเวลาเลยอ่า
ครับผมก็ถือว่าเป็นหนึ่งการเดินทางของนุกธนดลครับหวนคืนมาเพราะความคิดถึงนะครับในวันนี้ก็ถือว่ายกเวทีการประกวดมาให้นุกธนดลในวันนี้เลยนะครับเป็นไง
ครับ ครับผม ใช่มัน
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นนะ
เหมือนกับได้ประกวดอีกครั้งไหม
ใช่มันเหมือนกับเราไปยืนอยู่บนเวทีประกวดที่มีมีคณะกรรมการสามสี่ท่านนั่งมองเราอยู่ว่าเออคำนี้จะร้องชัดหรือเปล่า
อ่า
รอเรือจะชัดหรือเปล่ารอลิงจะชัดหรือเปล่าคำควบกล้ำจะได้ไหมอะไรประมาณเนี้ย
อ่าแต่แต่ถ้าเวทีการประกวดเขาจะคิดแบบนั้นอยู่แต่พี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 ่ๆข้างหลังอะบอกว่าไหมไฟสิล่นล่นทับน้ำไหนวะนะมันอยู่หันนะ
ใช่
มันบริมัดหยังเนี่ยไม้ไม้ไผ่ที่มันแขวนอยู่ข้างบนเออ
อะไรนะ อ๋อ นั่นแหละคือผมบอกให้พี่ผมผมผมขอพี่พี่ทีมงานเขาว่าเออผมอยากได้ feel ประมาณนี้นะผมอยากได้ feel แบบเออประมาณนี้แบบสมัยก่อนที่เขายืนร้องเพราะว่าภาคกลางก็ต้องมีคนฟังเพลงแบบนี้
อ่า ใช่ครับผม
อ่าอันนี้คือผมยกมาให้ภาคกลางด้วยแล้วก็เป็นสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำมานานแล้วด้วยอ่า
อ่าก็ถือว่าวันนี้ได้มาโชว์ในในคอนภาคกลางภาคสุดท้ายเลยถือว่าเป็นโชว์ที่ทีเด็ดที่เด็ดมากเลยนะครับ
ครับผม ครับจริงๆอยากร้องหลายเพลงกว่านี้แหละ กับเพลงไอ้หลายๆเพลงอ่ะโตชดโย มาจากตำรวจชายแดนอ่าเพลงนี้ผมไม่ได้ส่ง
เอาหันไปมองหน้าดนตรีก่อนเลย
คือผมส่งเพลงขอบคุณแฟนเพลงลาอ่าหนาวหนาวลมที่เรนูแล้วก็ผัดเย็นผัดสองแต่ผมดันไปแกะตชดขอร้อง
อ่า อ่า แล้วนักดนตรีแกะเพลงอะไรมา
หนาวลมที่เรนูเขาอันนี้เขาแกะตามที่ผมส่งไปอยู่แล้ว
อ่าถูกแล้ว
ทีนี้ผมไปแกะตชดมาอ้ายมาซ้อมเขาตชดฮะตชดได้น้องมาสั่น
อ่า <laughs>
คือคือมันทำงานเยอะแล้วแล้วมันก็มัน ปรับเปลี่ยนได้เบอร์เบอร์ได้เออเพราะว่าช่วงนั้นผมขับรถอยู่ไง
เบอร์เบอร์ เบอร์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 นะครับ แต่ก็
ผมให้พี่ป๊อปพิมพ์ให้ด้วย
อืมแต่ว่าถือถือว่าแก้สถานการณ์ได้ดีเพราะว่ารู้รู้เมื่อวานว่าเพลงผิดปุ๊บก็มาแกะเพลงใหม่เลยยอดมากเลยครับ
อ่า ใช่ไม่ไม่ ครับจริงๆแล้วก็ก็เคยร้องอยู่เพราะว่าประกวดสายประกวดเขาเคยร้องอยู่แล้วเพลงเนี้ย
สุดยอดมากเลยครับ
อ่า
เดี๋ยวผมขอไปกินน้ำแป๊บนึงนะ
อ่ะไป แต่ผมจะร้องตชดหนึ่งท่อนให้เขาฟังตชด โย มาจากตำรวจชายแดนน้องเอ๋ยลำบากเหลือแสนมาอยู่ชายแดนที่ไกลแสนไกล มาป้องกันเขตรักษาประเทศแดนไทยนอนกับดินนอกินกับทราย เพียงไหนพี่จะทน ลงจากดอยเขาให้พักผ่อนเพียงเจ็ดวันเดินผ่านกระท่อมริมทางขอน้ำสักคันเถิดนะหน้ามน น้องจงเห็นใจตำรวจไทยที่มาทุกคนถ้าน้องไม่ได้ ว่าบุญขออยู่ด้วยคนกับสาวชาวดอย ผลงานเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่พี่ไม้พี่ลมพรเอามาทำใหม่ด้วยอ่าเอามาร้องเป็นอีกหนึ่งเวอร์ชันหนึ่ง ครับ ฮะ อะไรนะ ชอบเหรอ อะไรนะ
สุดยอดสุดยอด
ซึ่งพี่แต้มพี่แต้มนะเสียงพี่แต้มเมื่อกี้ว่าสุดยอดพี่แต้มเขาจะชอบเพลงประเภทนี้
อ่า ใช
เพลง่ไทยๆเห็นไหมเห็นไหมทุกวัน
เป็นไง
นั่งสวดมนต์อย่างเดียวเลยไลฟ์สด เขาชอบเพลงแบบนี้
อ่า
พวกเพลงเก่าๆเงี้ยแกจะชอบฟังแล้วก็พี่เพลงของพี่ไหมไทยเก่าๆด้วยแกชอบฟัง
อ่า ใช่ครับผมก็ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงเพราะว่านุกธนดลมาหนึ่งลุกไปแล้วแล้วดูการแต่งตัวผมในวันนี้ครับ แล้วก็ดูขาไม้นุกธนดลกับขาไม้ผมในวันนี้ด้วยครับ
คือ ผมอ่าเดี๋ยวไม่แน่นะ ออกไปคอนเสิร์ต ผมใช้ขาไม้นี่แหละ
อ่า
ยืนร้องบนเวทีเลยเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะไป หาดูไม้ตัวนี้แล้วก็จะไปดูไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะพี่
ไวไวเลตไวเลต
ไวเลส
โอเค
อ่าเผื่อได้เอาออกคอนเสิร์ตมันน่าจะโอเคนะเพราะว่าปลายเขาอยู่ในสายล็อกไง
อุ้ย
สายล็อกไงนี่
ล็อกนี่ไง
สไตล์เขามันชัดเจนแล้วผมว่าสไตล์นี้
นี่ไงล็อกอยู่เนี่ย
อ่า
ล็อกใน
ฮะเอ้า มุกเหรอ
เล่นมุกเมื่อกี้
ลองลองลองใหม่สิ
นี่ไงล็อกอยู่นี่ไง ล็อกใน
อะไรนะ
เล่นมุกไปแล้วนะเมื่อกี้
หู หูไม่ได้ยิน
<laughs> ใช้ได้ไหม
เอออันนี้คุณมาอันนี้เขามาในอีกร็อกอีกลุคหนึ่งนะครับลุคร็อก อะไรนะ โอ้โหขอเพลงเหมือนคนซื้อบัตรเลยเนาะ
คาถา อะไรได้ทิปจากเขาหรือยังเนี่ยฮะอ้าว
พี่แต้มขออ่ะอาจารย์น็อตส่งมาเลย โอ้ จะเสกหรือจะเป่ากันนะพี่แต้ม จะเป่าคาถา อ่ะ
มา
เอาใหม่เอาใหม่
เบอร์ครับเบอร์เมื่อกี้
โอ้ จะเป่ คาถามหาระรวยดนหัวใจคนสวยให้มาหลง เสน่ห์ ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกริเก ทั้งแม่ค้าหาเพล ทั้งที่อยู่โรงงาน โอ้ จะเสกคาถาลงหน้าหน้าทองให้ฉันมีชื่อกอง อยู่ทั่วทุกมุมบ้าน อย่าได้ต้องอกหัก ให้คนรักนานนานเป็นขวัญใจชาวบ้าน ทั่วฐานเมืองไทย ภาวนา ท่องคาถา ทั้งปี รักคนใจดีแล้วจะไม่มีเมียใหม่ ค่อยๆได้สักนิด